สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เรามาดูวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ที่เรามักจะมีติดบ้านกันอยู่ แทบจะทุกบ้านนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดแตงแล้วก็เป็นเหรียญหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาที่พวกเราไปงานเผาศพงานอะไรต่างๆนะครับ เจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะแจกพวกวัตถุมงคลเหล่านี้มาให้นะครับ แล้วเราก็จะมีอยู่ในซองแล้วก็ติดบ้านอยู่เงี้ยเยอะมากถูกไหมฮะ หลายๆคนก็คงจะมีเหมือนๆกันเนี่ย ผมมาลองรื้อๆออกมาดูนะฮะว่ามีอะไรติดบ้านอยู่บ้าง ก็มีตั้งแต่อายุสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับ จนถึงยี่สิบกว่าปีเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเม็ดแตงนะครับเพื่อนๆ อ่า ได้รับมาเนี่ยก็เห็นไหมฮะ มองเห็นไหมอ่า เนี่ยนะประมาณปีสี่สี่นะ ปีนี้หกหกก็ยี่สิบสองปีที่แล้วนะครับ เนี่ย ที่ถุงเขาก็จะเขียนว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ใส่อยู่ในซองของรุ่นปลอดหนี้นะครับ เป็นเม็ดแตงนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสักนิดนึงนะครับ ว่าลักษณะวัตถุมงคลที่ได้มาเป็นยังไงนะครับ มาพร้อมกับใบคาถาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือสภาพเดิมไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมฮะ เป็นเม็ดแตง น่าจะเป็นรุ่นที่ ผ่านตากันมามากเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะ หลวงพ่อทวดนะ วัดช้างให้นะฮะ เป็นเม็ดแตงเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็ยี่สิบสองปีที่แล้วนะครับ อย่างน้อยนะ เพราะว่าคงจะสร้างก่อนที่จะเอามาแจกกันนะครับ น่าจะอายุเกินยี่สิบสองแหละ เนี่ยนะครับ เป็นเม็ดแตงแบบนี้เนาะ นะฮะ อยู่ในซองแบบนี้นะครับ รุ่นปลอดหนี้นะ เนี่ยนะครับ ใบคาถาก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะ อาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปทีละ รุ่นแล้วกัน อ่า เดี๋ยวย่อลงไปก่อนนะครับ นี่ใบคาถาก็นี่แกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ โอ้นี่เป็นใบคาถาแบบเก่าเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไล่ดูองค์ที่สองแล้วกันนะครับ เวลาจะได้ไม่เยอะมากนะฮะ อ่า นี่เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้ก็ ประมาณปีสี่เก้านะครับ สร้างนะฮะ เป็นเม็ดแตงเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูนะ เม็ดแตง สี่เก้าก็ประมาณสักสิบเจ็ดปีที่แล้วเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะต้องสร้างก่อนที่จะมาแจกอยู่แล้วนะฮะ อ่านี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ รู้สึกว่าห่างกัน ระยะเวลาแล้วก็ทำให้ รายละเอียดเปลี่ยนไปนิดนึงนะเห็นไหมฮะ ไม่เหมือนเดิมละนะครับ อันนี้เก่ากว่านะครับ อ่าเนี่ยด้านหลังก็ไม่เหมือนละ เห็นไหมฮะ โอเค ส่วนใบคาถาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวย่อลงไปดูนะ นี่นะครับคาถาปลุกเสกนะ อ่าครับใบคาถารู้สึกว่าจะยังเป็นแบบ รุ่นที่คล้ายกันอยู่นะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ มีรูปหลวงพ่อทวดด้วยอันนี้นะ คาถาปลุกเสกนะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับ นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะเดี๋ยวแยกไว้ก่อน มาถึงอันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเริ่ม เก่าน้อยลงไปอีกนะครับเดี๋ยวดูพศก่อนอันนี้แจกมาปีห้าสิบนะครับเนี่ยนะฮะ แสดงว่าสร้างก่อนปีห้าสิบนิดนึงหรือปีห้าสิบพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวถุงก็จะเริ่มมีเป็นแบบ ปั๊มเขียนเกี่ยวกับวัดแล้วนะครับเห็นไหมฮะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับแล้วก็เป็นชื่อวัดนะครับตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ วัดลาดบูรณะนะฮะวัดช้างให้นะครับควนโนรีนะฮะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีแล้วก็อำเภอโคกโพปัตตานีแล้วก็มีเม็ดแตงอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเม็ดแตงกันนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะ พร้อมใบคาถาอ่ารู้สึกว่าจะ นี่นี่คือซองนะครับ คาถารู้สึกว่าจะคล้ายกับรุ่นก่อนของปีนู้นนี่ อ่าเนี่ยนะเหมือนเหมือนกันเนาะอ่า คาถาก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมอ่า เดี๋ยวมาดูลักษณะเม็ดแตงสักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับนี่ที่ได้มาช่วงปีห้าสิบนะครับ สิบหกปีที่แล้วก็ประมาณนี้นะฮะ รู้สึกว่าจะใกล้ใกล้เคียงกับองค์กรนะเดี๋ยวลองเอาองค์กรมาเทียบดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ นี่อ่า ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะครับ ผมจะต้องแยกไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่หลงซองนะครับ นี่นะฮะ ก็คล้ายกันนะครับเพื่อนนะอ่า โอเคเดี๋ยวส่องดูสักนิดนึงนะครับ นี่นะ อันนี้คือเดิมๆไม่ผ่านการใช้ทั้งหมดเลยนะครับหรือมานะฮะจากที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ อ่าโอเคของชุดนี้นะครับเม็ดแตงทั้งสามก็ผ่านไปแล้วนะครับทีนี้มาถึง ชิ้นสุดท้ายที่เป็น อ่า เนี่ยนะครับเป็นอันนี้เป็นหยดน้ำนะเพื่อนๆนะ ก็ได้มาปีไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้ปีห้าสองนะครับเห็นไหมน่าจะห้าสิบบาทนะเช่ามาจากวัดผมคิดว่านะครับ งานศพเหมือนกันนะ นี่นะฮะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วก็มีที่ซองนะครับ วัดราชบูรณะชื่อวัดช้างให้นะครับโคกโพปัตตานีนะอันนี้เป็นหยดน้ำ นิกเกิล นะฮะ นิกอัลปาก้าชุบนิกเกิลเหมือนกันนะครับ นี่ ใบคาถาก็มีนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อ่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าคาถาสิบกว่าปีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยจะมีรูปหลวงพ่อทวดด้วยนะ อันนี้มีไหมเดี๋ยวดูนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับมีรูปเหมือนกัน แสดงว่ารุ่นหลังๆเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะใบคาถานะสามสามชิ้นที่เหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้เนาะอ่าเนี่ยนะ ก็เป็นการพัฒนาการของวัตถุมงคลหลวงพ่อทวดในประมาณสักช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญวัตถุมงคลสักนิดนึงนะฮะ อ่าประมาณนี้นะเพื่อนอ่านี่พศนะ เนี่ยนะพศตรงนี้นะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะ ก็ประมาณสิบห้าปีที่แล้วอย่างน้อยนะครับนี่เขาเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเวลามันจะหมดไงเดี๋ยวค่อยมาทำแยกรายละเอียดทีละชิ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับพัฒนาการสักยี่สิบปีที่ผ่านมาของวัตถุมงคลที่นำมาแจกในงานศพหรืออะไรอย่างเงี้ยของหลวงพ่อทวดนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ